7 โมงครึ่งแล้ว บรรยากาศยามเช้าที่บ้าน พระอาทิตย์กำลังส่องแสงเจิดจ้า สวยงาม ธรรมชาติหน้าแล้ง ก็มีความสวยงามตามฤดูกาล ดอกกัลปพฤกษ์ก็กำลังเบ่งบาน สวยงาม สุขของเราที่บ้านของเรา มีโอกาสกลับมาเยี่ยมบ้านเดือนกุมภา 23 กุมภาพันธ์ 2567 ความสวยงามตามฤดูกาล หน้าแล้งก็จะดูแห้งๆ เหี่ยวแห้ง แต่ว่าพอหน้าฝนก็จะพลิกกลับมาเขียวขจีเหมือนเดิม สุขของเราที่บ้านของเรา โนนหมอนคร เก็บผักยายปลูกไว้ ไปกินกับป่น